สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้วันที่แปดนะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับทีมงาน เสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับ ผลงานของเราในวันนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็วันนี้ก็ได้ทำการเจาะ สะดือน้ำนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็น หัวใจปลาวาฬนะครับ ใน บ่อตรงนี้พื้นที่หนึ่งไร่นะครับอยู่ที่บ้านโพนจานนะครับ ตำบล สงยาง อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับมาดูมาชมกันนะครับว่า ผลงานที่เราได้ขุดนะครับเกินคาดจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ความลึกอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรนะครับก็เจอสะดือน้ำที่ขุดออกมาจากใต้ดินนะครับที่หัวหน้านะครับลง ไป สูบน้ำนะครับ เพราะว่าต้องใช้เครื่องสูบช่วยสูบน้ำออก ในขณะที่เราทำการขุดนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำลดแล้ว ทำการขุดนะครับ ถ้า ไม่ฉะนั้นแล้วนะครับน้ำจะ ขึ้นมาเยอะแล้วก็ทำการขุดไม่ได้นะครับก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำก็อยู่ที่ สามนิ้วนะครับท่อสามนิ้วนะครับที่ทำการสูบออกนะครับแต่ก็ไม่ทันนะครับ ไม่ทันน้ำที่ออกมา หัวหน้า ไอ สะดือไอที่ออกมามันรูใหญ่ไหม โอ้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลงไปลงไปทั้งคนอ่ะลงไปเมื่อกี้
ว้าวโอ้
ลงไปหมองตาหน้าบอกไอ้เจ๊งเอวอ่ะ
เป็นตาน้ำนะครับที่ผุด นะครับออกมาจาก ใต้ดินนะครับ กี่จุดหัวหน้านับได้ไหมกี่จุด สองจุดใหญ่ๆใช่ไหม เท่าท่อพญานาคเลยป่ะ โอ้โหนะครับดูนะครับถ้าไม่ช่วยสูบน้ำนี่ <laughs> ขุดไม่ทันแน่นอนนะครับ
ผมว่ามือเจ้าแต่
<laughs> นี่นะครับ เจ้าของนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับเห็นน้ำแล้ว
โอ้ถูกใจมากเลยครับผม
<laughs> มีความสุขเนาะ
ครับครับ
ขุดเจอน้ำตาน้ำอย่างดีเลยนะครับ
ความฝันก็อยากขุดเจอตาน้ำเนี่ย
ครับ
ทีแรกว่าจะเอาแปดเมตรแต่มาเจอตาน้ำประมาณเจ็ดเมตรโอเคเลยครับผม
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด ฝีมือเสี่ยสุดยอดครับ
ครับนี่นี่ถ้าถ้าสูบใส่นานี่ ทั้งวันตั้งแต่เช้ามืดเนาะครับพี่
ครับตั้งแต่ตีห้า
ตีห้าขณะนี้แล้วไปสี่โมงเย็น
ยันนี่ยังบ่แห้ง ขึ้นมาอีก
น้ำยิ่ง
<laughs>
ยิ่งขึ้นเยอะกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับนี่
ครับผม
สุดยอดมากนะครับ ดูนะครับ เมื่อกี้ยังยังขุ่นอยู่เลยเนาะ
ครับแป๊บเดียวพอถึงสิบนาทีใส
ตอนนี้ ครับนี่
รถขุดรถขุดขึ้นกับใสเลย
ครับ เป็นหัวใจของปลาวาฬนะครับ ตรงนี้ <laughs> สูบยังไงก็สูบไม่หมดครับ
โอเคเลยครับ ผมบอกแม่บ้านว่าถ้าเบิ่งหัวใจบ่ทันก็มาดำน้ำเบิ่งเอา <laughs>
<laughs> ฝากอะไรถึงพี่ผู้หญิงไหมครับ เป็นยังไงบ้าง
เบิ่งเอาเด้อถือของที่ถูกใจเนาะ มากหลายแล้วบัดนี้รูปหัวใจปลาวาฬ
<laughs> ครับ อยู่ตรงกลางตัว
ทั้งขอบเริ่มใสเข้ามาใสเข้ามา
ครับ โอ้ ขึ้นไวมากเลยครับนะ
ครับไวไวเร็วเลยล่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชม ที่เราทำการขุดก็ เป็นวันที่สี่ครับวันนี้นะครับ วันแรกก็มาวาดรูปนะครับ มาวาดรูป <laughs> ปลา <laughs> ใหญ่มากนะครับ พื้นที่ที่เราขุดนะครับหนึ่งไร่กว่าทั้งหางทั้งอะไรนะครับ ถ้าน้ำขึ้นเต็มนี้คงจะสวยมากเลยนะครับ ขึ้นเต็มแน่นอนเลยเนาะน้ำออกขนาดนี้ไม่ไม่อยู่หรอกผมว่า
ผมมานะถ้าขึ้นนี่ลองปิดเครื่องนะผมมาเลยนี่ เลยจะพักนี่แน่นอนเลย
เลยเลยครับเลย
ครับผมมาเลยแน่นอนเลย
เพราะว่า
อันนี้ขนาดเราสูบแป๊บเดียวมันขึ้นเอาขึ้นเอาเลยเนาะ
มัน ครับ เพราะว่าไอ้ที่น้ำมันดันขึ้นมาเอ่อวันก่อนที่ที่ขุดใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็ขึ้นมาประมาณเกือบเมตรเนาะ
แม่
นู่นแหละระดับไอ้หัวหน้ายืนเลย
ครับ
โอ
นี่ขนาดรถไม่โคขึ้นแป๊บเดียวได้นี่น้ำขึ้นตามเลยขึ้นตามเลย
้ นี่นะครับ
ขึ้นเร็วมาก
ยังเพิ่งได้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เราทำการขุดนะครับ รอชมผลงานของเราอีกต่อไปนะครับ ผลงานของ เสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ติดตามชมต่อไปนะครับใน ผลงานของเรานะครับ นี่นะครับ หัวหน้าทำการสูบน้ำทั้งวันนะครับ แต่สู้น้ำ ไม่ได้เลยนะครับ น้ำออกไวกว่า <laughs> สูบ
พอพอสามเพียง
สูบท่อสามนิ้วนะครับ ไม่ทัน
ที่แรกดูสองเครื่องอ่ะ
<laughs> ทีแรกสองเครื่องครับ <laughs> ไม่ทัน โอ้ น้ำนี่ รอชมเนาะใสเจ้าเลยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นดินเขาเรียกว่า ดินชั้นทรายเนี่ยทรายอุ้มน้ำเขาเรียกทรายอุ้มน้ำทำให้ น้ำอ่ะมันเปลี่ยนสี เป็นสีใส นี่เลยเลย
ข้างบนก็เป็นดินที่ก็ไปพัง
<laughs> ครับ นี่นะครับ ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยว
ดูดน้ำมาท่าน
ทางเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ
ว่าเดี๋ยวจักเปอร์เซ็นต์ทำเฮ็ด
ใน วันพรุ่งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับ
เหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเอาเบิ่งน้ำเดียวโอ้โห
ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ
หัวใจแม่คือน้ำดี
น้ำเชียงน่ะเอิก
จางบ่น้ำ
ฮะ
เข้มคือจาง
จาง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเนี่ยน้ำ
มัน